คือว่า ผมผมทำจะไปหยิบอีกอันนึงแต่ผมเรียกอีก tool หนึ่งมาหยิบ ทีเนี้ยเวลาเราจะหมุนหัวเพื่อจะให้มันเข้าช่องกลางเราเรียก tool ผิดมันก็จะหมุนยากเพราะว่าอะไร ที ซี พี เรามาอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม มันไปอยู่อาจจะว่ามันอยู่ของ tool หนึ่งแต่เราไปเรียก tool สองมาใช้ใช่ไหม tool tool สองอ่ะเราถ้าฝั่งนี้เราก็ต้องเรียก tool สองมาใช้เราเรียก tool หนึ่งมาใช้ไม่ได้เพราะว่า ที ซี พี มันอยู่ฝั่งนี้ละเวลาเราหมุนหัวมันก็จะหมุนอยู่ฝั่งนี้มันจะไม่หมุนฝั่งนี้เราต้องการให้ขยับหน่อยนึงแต่เราดันเรียก tool หนึ่งมาใช้จริงๆเราเรียก tool สองใช่ไหมครับถ้าเราเรียก tool สองถูกเราขยับตรงนี้ tool ที่เราทำนี้มันก็ขยับอย่างนี้ให้เรา มันจะง่าย เขาทำให้เราง่ายแต่ถ้าเราไม่ทำอ่ะเราแค่เอาเอาปาก gripper ลงเงี้ย คือว่าลงมาที่พี่หมุนรอบแกนแกน Z หน่อย ถ้าเราไม่ทำ tool มันจะไปอย่างเงี้ย
มัน
มันจะเข้ายากถ้าเราทำ tool แล้วหมุนรอบแกน Z หน่อยครับ S บวกหน่อยปึ๊บ มันจะง่ายแล้วแต่ถ้าเรา ถ้าเราบอกว่าตรงนี้อยู่สองแต่เราไปเรียก tool หนึ่งมาใช้เวลาเราบอกว่าให้หมุนรอบแกน Z หน่อยมันจะหมุนที่ไหนครับ หมุนที่หนึ่งใช่ไหม เพราะมันผิดอยู่ใช่ไหมครับถ้าเราใส่บอกว่าเอ้ยตรงนี้สองคือสองมันก็จะหมุนที่ให้เรา จุดประสงค์ก็ทำเพื่อตรงนั้น
ก็คือใช้กับ
ใช่ Tool Center Point ครับเนี่ยที่มันหาหาพิกัดมันจุดอ้างอิง reference มันครับ ชื่อว่าน่าจะเป็นยี่ห้อมิตซู เอปสัน ทุกอย่างทำเหมือนกัน robot จีนก็ทำ เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำ fixing ครับ ถ้างานหยิบเข้า ซี เอ็น ซี ต้องการความแม่นยำนะเรื่อง tool นี่สำคัญเลย คือว่าเราไม่ทำ tool เราจะวิ่ง Z เข้ามาอย่างเงี้ย อ่ะ เพราะว่าเราเอียง tool แบบนี้ใช่ไหมครับเราจะ Z บวก Z Z บวกนะ ถ้าเราไม่ทำ tool นะมันอาจจะมาอย่างเงี้ย ไหลอย่างพลาดแล้วเราจะปรับ ก็หายากแต่ถ้าเราทำ ที ซี พี tool เราเราเราจะมีเลี้ยวเอาหมุนรอบ Z หน่อยนึงแล้วก็หยัดไปอย่างเงี้ย มันจะแต่งได้ พอเข้าใจเนาะ
ถ้าถ้าแบตถ้าแบตเตอรี่หมดที่เวลามันตัว on มันอาจจะ
ถ้าเราทำ mark ผมแนะนำเลยเวลาเราจะกลับบ้านหรือ หรือเราเลิกงานสร้างบันทึก home ไว้ home ของอินเวอร์เตอร์ไว้ ซึ่งอาจ มันอาจจะเป็นศูนย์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 มันอาจจะ error เราอาจจะติดติดลบลบศูนย์ ลบศูนย์จุดหนึ่งมันแค่ นิดเดียว มันจะไม่ error แล้วเวลาเรามาตอนเช้าที่ว่า เรา mark มันก็จะเข้า mark label linear scale ที่แปะไว้เพราะว่ามันตรงหมดแล้วเรากด confirm set zero เลย เป๊ะ หรือไม่ก็อย่างที่ผมบอกว่าทำเป็น reference point ไว้ว่าตอนเช้ามาปุ๊บ เอ้ยตรง ถ้าลงมากระแทกปึ้ง มันเฉียงเงี้ยแสดงว่า เบี้ยวเราก็ต้องมาเช็คเรื่อง tool แล้วว่า tool เราน็อตหลวมไหมหลุดไหมแตกหักไหมอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ แล้วเนี่ยอาจารย์มองเนี่ย
เป็นโรงงานทำอะไรครับ
ทำแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ใช้ robot อะไรอยู่
อ่าถ้าใน ที่เคย
แก
เป็นสกาล่า
อ๋อสกาล่ามิซูก็เก่งตัวเล็กอยู่แล้ว
แล้วก็เลื่อนลงมา
จริงๆเอสสามนั่นเก่งกว่า
มาแล้วก็
แล้วจะเอา robot ของแกไปใช้ใช่ไหมครับ
เฟ
อ่า อันนี้อยากมีการศึกษาเอง
แล้วก็เราก็เลือก
อ๋อ อันนั้นแปลกไม่ลงมือใช่ไหม
แล้วก็เลือกคีย์บอร์ด
แต่ว่า
เป็นเดลต้า
มันจะมีเครื่องที่แบบว่าแบตหมดอะค่ะแล้วแบบว่า
ที่เราเลือกแปด
ถ้า อินเวอร์เตอร์หมด ทีนี้พอเรา
ตัวเลขอยู่นี่
อันนี้เข้าไปแล้วมันเราไม่รู้ว่าคนที่เขาทำอะเขา
เราก็เลือกแบตเตอรี่
ถูกไหม
แบตเตอรี่
ใช่มันตอนนี้มันจะเพี้ยนอยู่ที่ตัว
อ่ามาแล้วมาแล้วก็เลือกนี้ขึ้นมา
ก็คือเขา
อันนี้เลือกมอเตอร์เลย อันนี้มอเตอร์ก็
มิซูรุ่นไหนครับ
ที่ บี เอส
ตัว
เป็นแชมพูเหรอ
ที่เป็นตัว
ก็เลือกมอเตอร์เลยเรียกอะไรเครื่องเอาตัวนี้ตัวนี้มี
อ๋อหนึ่งนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ก็
อันนี้กี่แกน
อันนี้ก็
มีวิ่ง มีลงอ่ะหรือว่าใช้สี่
เราไม่รู้ว่า
นี่ใช่หมดเลย
เราใส่
อ่ะก็
รับยากแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อจะลองทำเอง
ใช่ไม่รู้ว่า
ที่นี่ไม่มีไม่มีตัวนั้นเลยอ่ะสังเกตที่นี่มีแต่หกแกนหมดเลยอ่ะสังเกตดูนะ แต่ผมว่ามันทำคล้ายๆกันก็อย่างที่ผมบอกถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็ลองทำเป็น different point ไว้ก่อน คือว่า เราให้มันมีแบบแล้วก็เราจะทำเป็นเป็น บล็อกไว้ ตอนที่มันอยู่มาวางมันลงบล็อกได้จริงไหม ทุกเช้าก่อนเริ่มงานให้เช็คอย่างนี้
ที่เครื่องเครื่องที่เขาซื้อมาคือ
เพราะว่าเกิดเราเก็บ
นั่นแหละครับ
มันขึ้น
เขาเขาไม่ทำมาให้หรอกแต่ถ้าเราทำเองเป็นคอยสังเกตเราเองนะ ตอนเช้าเราลด speed หน่อยวิ่งมาปุ๊บถ้ามันปึ้ง ดีกว่าไม่ลงดีกว่า มันเข้าเป้าไม่ได้อะไรเงี้ยเรารู้แล้วว่าเอ้ยแกนเพี้ยนละ ก็อาจจะเกิดจาก mechanic ถ้า mechanic เพี้ยนแล้วทำ zero ไงก็เพี้ยน เราต้องเรียนรู้ที่อย่างเดียว
พอเรา
พอต้องปรับ ปั๊บก็หามันเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนเกียร์
จะเป็น
ใช่ไหมเราไม่แต่ว่ามันใช้สายพาน สายพานมันข้ามฟันไหมอะไรเงี้ยสึกหรอไหมใช้มานานหรือยังเปลี่ยนหรือยังอะไรเงี้ยครับ มันอาจจะสลิปบ้าง แต่ต้องทำ different point ไว้ ที่มันต้องทำอยู่แล้ว เพราะพี่รู้ว่าเรา
แก้เราก็ไม่ได้ทำใหม่
เปล่า แต่ใช้ของมิซูก็โอเคนะของญี่ปุ่นโอเค
อ่าขึ้นโมเดลก่อนแสดง
ถ้าเข้าใจตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำได้ มีเป็นสิบ tool เราก็สตาร์ทได้แต่ถ้ามันยังมีแค่ tool เดียวนี้ก็แค่สร้างแค่ tool เดียวอ่ะ อย่างนี้ มันก็ง่ายดีนั่นเลยแต่ถ้ามันมีหลายๆ tool อ่ะ
เอา
ถึงเวลาเราต้องมาเปลี่ยน tool ใช่ไหมครับเราก็ต้องเฮ้ย
ไปหนึ่งเอา
ตอนนี้เป็น tool อย่างนี้อ่ะต่อไปอาจจะเป็น tool ยื่นมาอย่างนี้อ่ะเราก็ทำเป็น select point แล้วแล้วก็เรียก tool มาใช้อย่างเงี้ยเราก็ต้องทำใหม่แล้วก็ใช้เรียก
สองคนมา
tool ไปเลย มันก็จะง่าย
ใน
พวกงานพวกนี้เหมาะสำหรับงานที่เป็นทำ tool เยอะๆหนึ่งพวกถอดหัว auto อ่ะ tool change ครับ พองานรุ่นนี้เสร็จปุ๊บ พอหมดรุ่นก็เอาหัวไปวาง
แต่ไปดูตอนตอนนี้
ตรง tool นี้ เราก็ไม่ต้องมาแกะโปรแกรมแล้วก็ใช้ tool ใหม่เลย มันก็จะง่าย เขาทำมาเพื่อให้มันเป็น อย่างไงการเอาไปใช้งานมันจะง่ายขึ้น
โอเคอ่ะเข้าใจแล้ว
มันก็เป็นหัวใจสำคัญในการที่จะเอามา teaching
โอเค เอาเอานี้ก่อน
ที่เดินตามเส้นครับ ถ้าเราไม่ทำอ่ะ มันจะเบี้ยว มันจะไม่ตรง เวลาผมไปติด robot ผม step แรกผมก็ set zero ก่อน แล้วก็ทำ tool แล้วค่อยเริ่มโปรแกรม
อีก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 นิดนึง
มันเป็น เป็นพื้นฐาน
โอเค
โอเคครับโอมหาย
อ่ะ
โอมหายอาจารย์
ตรงไหน
โอ้ที่อาจารย์ที่อาจารย์ตั้งไว้อ่ะลืมไม่ตอนแรก
โปรแกรมโอมหาย แล้วลบออก
ไม่เป็นไร record เอา
ถ้าเราปิดไฟแล้วฐานมันก็หมดไอ้โปรแกรมหายหมดเลย
ไม่เอา
โปรแกรมไม่หาย
ตอนนี้
โปรแกรมไม่หาย แต่ค่า encoder จะหายครับ ตรงตูดแดงๆอ่ะ มันจะต้องมีไฟเลี้ยง
ติดเพื่อติดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เอง
มันเป็นตัวบอกองศาในการที่มอเตอร์มันจะวิ่งไป บางกี่เพา tool เพาได้กี่องศาอย่างเงี้ยครับ มันขึ้นอยู่ความละเอียดของ encoder มันมันเป็นเหมือนเหมือน servo เลยครับ เห็น ซี เอ็น ซี ไหมทำไม ซี เอ็น ซี มันแม่น เพราะมันใช้ encoder ในการตรวจจับตำแหน่ง ว่าตรงนี้มันหมุนไปที่เท่าไหร่
ตรงนี้
ใช่ไหมครับนี่แหละ
ก็ เลือกก่อนเลย
หัวใจมันสำคัญตรงนี้
ก่อนมาได้ก่อน
คือมันต้องมีศูนย์ให้มันครับมันรู้ว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ได้แล้ว เมื่อกี้เขาอยู่ตรงนี้แปด อ่าตอนนี้ ตัวนี้ต้องหมุนเนาะตัวนี้ต้องคลิกไว้เป็นที่ก็เขาเลือก
ถ้า
คลิกคลิกคลิกมันมี
เราไม่ได้ ทำตั้งแต่แรกเรา
แล้วก็กดที่แปด
เครื่องมันจะ
อ๋อ มันจะมีค่ามาจากโรงงาน
อ่า กดแปด
ในโรงงานก่อนที่จะออกโรงงานมันจะมี set zero มาแล้ว
รู้ไหมว่าแปดมาแล้ว
เขาก็ใส่แบตมาให้เราใช่ไหม มันแบตเขามันก็อืด มันก็ไม่หมด มันก็จะจำว่า
ครับ
โฮมันอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ตรงนี้เราเลือก
มันก็
อ่า
ยังใช้งานได้ปกติ เรา teaching ไงก็ยังจำค่าจำค่าจำค่า
ตรงที่เราที่กดขึ้นเหลืองมาแล้วไหม
เหมือนเดิม
ขึ้นแบบนี้มาแล้วก็
แต่ถ้าเรา
เราเลือกเราเลือกเลย
เรามาทำใหม่ บางคนสายตาไม่ดี แทนที่ mark อาจจะ mark ต้องอันนี้อาจจะแบบวันอย่างนี้
อันนี้ที่ลองหมุนดู ครับก็จะลอง ไป
ค่า encoder มันหนึ่งองศาอาจจะไป
เราที่ลองหมุนดูตอนนี้ไม่ติดแล้ว
สองร้อยเพา
เพราะว่าแปด
สองร้อยเพาใช่ไหมจะลิฟต์ไปหน่อยนึง
เราแปดล่างตรงนี้
ใช่ไหมครับแต่ถ้ามันอยู่ศูนย์ศูนย์
เลือก
จริงๆอ่ะใน encoder มันมีค่าอาจจะเป็นพันแหละแต่เราบอกว่ามันคือศูนย์นะตำแหน่งนี้คือศูนย์เหมือนเรา
ได้
เหมือนเหมือนแคลกิโลกิโล
อันนี้จะติดเลย
ชั่งของอ่ะ
อ่าโอเคได้
มันก็มีสูตรว่า
แล้ว
ผม กิโลตัวเปล่าผมกดว่า
อ่ะเดิน
นี่คือกิโลตัวเปล่านะผมกด zero ไป
เออ
คือศูนย์นะ ใช่ไหมครับแล้วผมว่า จะชั่งน้ำหนักที่หนึ่งกิโลผมก็เอาหนึ่งกิโลมาปุ๊บแล้วผมก็กดแคลไปว่าน้ำหนักตัวนี้หนึ่งกิโลเวลาผมเอา part ไปวางมันก็ต้องได้หนึ่งกิโลเหมือนเดิม ใช่ไหมครับ หรือผมมีวิธีการ cal ผมเอาน้ำหนักมา cal เลยเพราะมันอาจจะหิ้วหิ้วของหิ้วถาดอยู่หนึ่งกิโล
เอาใหม่
ผมก็เอาถาดรวมรวมกับไอตัว load cell บอกว่า
อ่า
มึงมึงถือถาดอยู่หนึ่งกิโลก็จริงแต่กูบอกว่าที่มึงถือคือศูนย์
เราเรียกใครแล้วก็เราเรียก
ใช่ไหมครับ
ตัวนี้
มันก็คือรวมกันก็คือศูนย์แล้วผม cal ไปตรงนี้ต้องได้ศูนย์
เก้า
ใช่ไหมครับแล้วผมพอ cal เสร็จผมก็เอาฮอนน่ะมาวางเพราะว่าฮอนหนักหนึ่งกิโลปุ๊บแล้วผมก็บอกว่า
เช็คค่าดีกว่า
เฮ้ยไอที่มาวางนี่คือหนึ่งกิโลผมก็ใส่ค่าหนึ่งกิโลไปกดปึ้ง
อันนี้จะลง
ต่อไปผมเอาฮอนออกแล้วผมฮอนมาวางปุ๊บก็ต้องได้หนึ่งกิโล
อันนี้วิทยากรนะ
มันก็เหมือนกันครับ
อ่าโอเค
อ่าถ้า Enter เราไม่ต้อง save ครับ เพราะว่าเราเราบันทึกอ่ะมันจะลงเครื่องอยู่แล้วใช่ไหมลงหน่วยความจำของ robot อยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นรุ่น
เอาแค่หกแกนพอ
เอ่อ เอ่อผมไม่แน่ใจของฝรั่งเนี้ยแต่ถ้าเป็นของยาซากาวะมันจะลง
ปิดก็ ลองเลือกไป
อืม
ถือถือว่าโอเคอยู่
เออ
ตอนแรก
อ่านี่นี่นี่
ใช่ ตามนี้
เห็นไหมครับ มันมันจะเป็น
ตามนี้ได้
อ่า
อันนี้คือค่าที่ robot ออกจากโรงงานมา
ต้องตาม ตาม แค่เดียว
มันจะมีค่าตรงนี้มาให้เราเลยมันคือค่า zero มัน แต่ในเมื่อเราใช้เอามาใช้งานนานๆเราจะเอาค่าตัวนี้มาใส่ไม่ได้เพราะว่าอะไรมันคือค่าการเคลื่อนที่ใหม่ๆเราจะใช้วิธีการ
ถ้าหาดูก่อนว่า แบบเลือกตัว X Y ตัวแต่เลือก เลือกเลือกเลือก
มาใช้งานแบบอยู่ทนนู่นทนนี่
แนวเลือกไว้ ตัวตัวเอ็กซ์เพรสเตอร์กับแกน
มันก็ถ้าของออกใหม่ๆเขาก็ใส่ตรงนี้ใส่ได้เลยแต่ฝรั่งใส่ไม่ได้นะแต่ชาวบ้านใส่ได้เลยคีย์ข้อมูลเข้าไป
แต่ เลือก เลือก
แต่มันจะไม่ตรง เพราะว่าเราเอามาใช้งานแล้ว แต่ถ้าออกจากโรงงานมันจะมีตัวเลขมาให้อย่างนี้เลยว่าแกนหนึ่ง
แกน
ค่ากี่เขาไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้ มันก็จะตัวเขาตัวบ่งบอกว่า robot คือค่า
เอาเลย
แต่ว่ามันบอกว่าอยู่ที่แกนหนึ่งอยู่ที่
เลข
เก้าร้อยยี่สิบสี่
เลื่อนลงมา
เก้าร้อยยี่สิบหกแกนหนึ่งแกนหนึ่ง มามันก็จะมันจะตรงกันพอดี
ทีนี้เราออก
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าถ้า zero มันก็จะเป็นศูนย์เลยนะ